นี่นะครับ อืม ได้ประมาณนี้แหละครับ ครับก็สวัสดีนะครับวันนี้หลิวตะรอนก็ออกหมายเหมือนเดิมครับ อืม นี่ เหยื่อที่เราหมักไว้นะครับ เราติดตามผลงานนะครับว่าจะเป็นยังไง อืม อืม ให้คุณสีลงไปแล้วคุณสี นี่นะครับ เรามาลุยกันเลยครับผม เข้ายังไปไหน มองไม่เห็นเลย โอ้ยังเงียบครับพี่น้อง ยังเงียบอยู่ครับ วันนี้เจ็ดโมงกว่าแล้ว ไม่ตัวน้อยๆ จ็อกเกอร์เหรอ จ็อกเกอร์อีกแล้ว มันตอดปะ เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เกิดตัวตึงมือปั่น ดึงมาดึงมา ดึงมา หมานอีกแล้ว <laughs> บ่อนี่ไม่ต้องพูดถึง เพ่ บ่อนี่ไม่ต้องพูดถึง งัดงัด โอ้มีแต่ตัวใหญ่ๆครับบอล ที่เขาว่าเป็นโลเป็นโลอ่ะ ไม่ใช่ปลานิลนะ เทศบาล เอาไป นี่เอาอีกแล้วพี่น้องเอ้ยสองแล้ววันนี้ สองแล้ว ฮะ ทำคลิปก่อนเด้อ หลิวตะรอนออนทัวร์สองแล้วครับโอ้โหดูดูดูพี่น้องดูดูดู ตัวแรกมาแล้วครับเนี่ยแต้มแรกโอ้โหโชว์ด้วยสิ หืม ชั่วโมงกว่าเกือบสองชั่วโมง อ่ะ ลุ้นกันต่อไป กินแล้วกุ้ง กุ้ง <laughs> เออโอ้ยกูฉี่ มาแล้วแว่นหน่อย เด็กแว่นไหม ฮะ โอ้ยแบบนี้ละ เกือบรุด
คุยให้เขาเลยเด้อบัด
ตัวกันเห็นเห็น เดี๋ยว นี่ นี่หนึ่งแต้มโอ้ โอ้ยเฝ้าครึ่งวัน มาแล้ว เดี๋ยวได้ไหมล่ะ
กลับถึงบ้านแล้วครับ วันนี้ผลงานก็ไม่สวยหรูเท่าไหร่ <laughs> แห้วทั้งบ่อครับ ก็ได้ประมาณนี้ครับ นี่ครับ อืม ได้ประมาณนี้แหละครับ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดติดตาม ฝากกด ซับสไครบ์ ให้หลิวตะลอนด้วยนะครับ ครับ สวัสดีครับ